สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อ
อากาศวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ครับ ครับมาเบิ่งลักษณะอากาศช่วงนี้กันก่อนนะครับผม ความกดอากาศต่ำนะครับ เนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะครับ มีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะครับ ในขณะที่นะครับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับ ก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศลาวนะครับ ด้านตะวันออกของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับจะที่ส่งผลให้นะครับ มีลมใต้แล้วก็ ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัด นำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ การลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับผมก็ มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ โดยมีลักษณะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ลมกระโชกแรงแล้วก็ มีลูกเห็บตกบางแห่งนะครับ ส่วนหลายก็สิอยู่ด้านขอบ ตะวันออกของภาคของเรานะครับก็สิเป็น จังหวัดสกลนครนะครับ บึงกาฬแล้วก็นครพนมครับผม ครับภาพถ่ายดาวเทียมก็สิเห็นได้ว่าท้องฟ้ามื้อนี้ก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับแดดร้อนพอสมควรนะครับ เรดาร์ตรวจฝนขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันพบกลุ่มฝนนะครับ เช่นกันนะครับของสกลนครก็ยังบ่พบกลุ่มฝนแต่อย่างใดนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ให้พยากรณ์ว่ามีอากาศร้อนกับร้อนจัดนะครับ มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ มีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ เพียงร้อยละ 10ของพื้นที่นะครับ กับมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกนะครับ ส่วนหลายฝนก็สิไปค่อนอยู่แถว ภาค จังหวัดบึงกาฬนะครับ สกลนครและก็นครพนมนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 38-41 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 20-26 องศาเซลเซียสนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ